ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วย วันนี้เราอยู่ใน map Brookhaven map Roblox นั่นเองนะ คลิปนี้เราจะมาแต่งตัวในแบบ Brookhaven กันนั่นเองยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นฟรีนะ โอเคเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยนะ จะบอกว่าก็ดีมากนะที่ map นี้ทำใหม่แล้ว แมว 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 ขั้นแรกนี่นะก็จะต้องลบก่อนนะลบชุดออกไปก่อนนะ นี่ ไม่สวมอะไรเลย แน่อุ้ยมันโป๊ะไปไหมเนี่ยโอ้ยก็โป๊ะมาก ไปไปไป งั้นเรามาเริ่มมาแต่งตัวกันเลยนะคะ จะบอกว่าอันนี้ใช่ไหมหน้าใส่ได้ป่ะ อันนี้จะเป็นหัวล่องหนนะ หัวครึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ผมกันนะคะ ส่วนผมนี่นะ พันจะบอกว่าคนที่ชอบแต่งก็คือผมเสีย Robux คนเนี่ยจะชอบแต่งกันใช่ไหมพันชอบผมเนี้ย ดีนะเจอเนี่ย ปกติเนี่ยจะเป็นแบบที่ต้องใส่ รหัสแอนจะไม่มีแบบเนี้ย จะไม่มีแบบนี้เลยนะ แล้วดีมากที่เขามีแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันทำให้พันชอบมากเลยนะ โอ้โห ชอบเลย ชอบสุด เพราะว่าปกติเนี่ยจะต้องใส่รหัสใช่ไหม ตอนนี้ก็ยังมีให้เราใส่รหัสกันอยู่นะ จริงอยากเปลี่ยนที่สวยสุดอะโอเค เดี๋ยวมาขอดูก่อนนะคะ โอ้โห ตรงนี้อะไรอะขอแดนใส่สิ โอ้โห เหมือนกับเราอยู่ใน bedroom ดูสิ เราอยู่ใน bedroom ใช่ไหม แต่มันก็เล็กอยู่นะ มันก็ไม่ใช่เหมือน bedroom จริงๆหรอกปะเอาออกนะไปเถอะมันไม่ใช่นะผ่าน โอ้โห กระโปรงครับ กระโปรง เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเป็นใส่กระโปรงเข้าไปอะอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยกระโปรงก็น่ารักอะแต่ว่าความจริงเนี่ยนะพันเนี่ยนะก็จะใส่พวกที่น่าน่ารักอะเช่นเสื้อเชิ้ตใช่ป่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ใส่นะมันจะโป๊ะพันก็จะรีบใส่ก่อนนะนี่ก็เหมือนแบบไม่ใส่ใส่ตรงนี้กัน โอเคค่ะ เดี๋ยวพันเนี่ยนะจะหาเสื้อเลยแล้วกันนะ ก็หาง่ายอยู่เด้อ เสื้อไหนดีนะ จะบอกว่าพันเนี่ยนะ ก็ ชอบเสื้อบางเสื้อนะ จะบอกว่ามันมีเสื้อแมวมาด้วย โอเคค่ะเพื่อนๆจะบอกว่า มันชอบชุดนี้อยู่นะนั้นใส่มาเลยแล้วกันนะ ส่วนของกางเกงยังไงเราก็ต้องใส่อยู่ใช่ไหม งั้น พันว่าพันเลือกใส่กระโปรงไหม กระโปรงแบบเนี้ยให้มันเท่ากับก็เหมือนกับว่าเรายังงานใส่กระโปรงอยู่ก็ยังดีนะ โอเคค่ะ ก่อนการใส่รองเท้าเนี่ยนะ ก็จะบอกว่าพันจะลองใส่รองเท้านี้ดูนะ นี่แหละรองเท้านี้แหละนะ ลองใส่ดูซิ ก็จะบอกว่า รูปร่างเนี่ยไม่ใช่นะเราเปลี่ยนรูปร่างไงอ่ะ เปลี่ยนรูปร่างไงอ่ะแมว แมว แมว รูปร่างพันก็ไม่รู้นะคะว่าเปลี่ยนยังไงแต่ปกติก็มีรูปร่างให้เราเปลี่ยนแบบนี้ใช่ไหม ก็พันอยากได้รูปร่างที่มันแบบน่ารักอะที่มันเป็นรูปร่าง ผู้หญิงบลัสแต่เพราะว่าคนไทยที่มี Robux เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบแต่งแบบนี้กันนะโอเคไม่เป็นไรก็ได้ นี่ใครเนี่ย อันนี้ใคร โอเค อ๋อจะบอกว่าปกตินี่นะพวกเสื้อแบบเนี้ยจะต้องใส่ รหัสนะแต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้วแต่ยังไงมันก็ยังมีให้เราใส่อยู่นะ ดูสิเพื่อนๆ ถ้ามันใส่เสื้อนี้ตรงกันนี่น่ารักเลยเห็นไหมนี่ดู โอเคนะเพื่อนๆจะบอกว่า คลิปนี้เนี่ยนะก็หวังว่าเพื่อนๆเด็กก็จะชอบกันนะ โอเคเดี๋ยวดูการแต่งตัวทรงก่อนนะก็คือ พันเนี่ยนะจะลองใส่รองเท้านี้ไปดูซิปึ้ม จะบอกว่าถ้าเราใส่รองเท้าเอ๊ะ เอ้ยอันนี้มันเป็นรองเท้าใหญ่นี่ ใช่ไหม เอ้ยดีเลยได้ใส่รองเท้าใหญ่แล้วปกติก็ต้องใส่อีเมลนะ แล้วใส่ไม่ใช่อีเมลหรอกนะเป็นรหัสนะ โอเคค่ะเพื่อนๆจะบอกว่าตอนนี้ฉันก็ดูไม่ออกกันนะว่าตัวเองเนี่ยแต่งหัวล่องหนอะไร นะแต่การแต่งหัวล่องหนนี่ก็มาดูตรงเนี้ยเนี่ยนะมันก็มีหน้าให้เราใช่ป่ะ นี่นะคะแล้วก็เลือกที่เราจะใส่หน้าได้เลยนะ เนี่ยสมมติพอเลือกหน้าเนี้ย เนี่ยแล้วก็น่ารักเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ จะบอกว่าแต่ละหน้าที่มาเนี่ยนะก็น่ารักนะบางทีเนี่ยเขาก็ให้ใส่รหัสนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ หัวล่องหนโอ้โหอันนี้เนี่ยนะเป็นจุดที่เขาเป็นไอ้นั่นเลย เป็นไอ้เนี่ยเราจะใช้ให้มันเป็น อันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หัว แต่เราเลือกเดี๋ยวขอเอาตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะ ก็เป็นการสะดวก ไม่ใช่เอา อะไรออกดีอ๋อลืมไปนะเอาตัวนี้ออกนะแมว แมว ปึ๊บ โอเคเจ๊แฟดตัวนี้นี่นะอ้าว อ๋อจะบอกว่ามันไม่มาทั้งตัวละครนะ เพราะว่าพันจะทำลองทำเป็นตัวละครไม่เป็นไรก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนี่ไง เนี่ยเราเป็นสีขาวตรงนี้นะ โอ้โห เห็นชัดเจนเลยว่าแต่งแบบนี้ว่าแต่งหัวล่องหนหัวกูด อ้าวแล้วเรากระเด็นมานี่ได้ไงเนี่ยอ้าวอะไรเนี่ย อ่ะเอาจริงนะเพื่อน เมื่อกี้เราอยู่ตรงอะไรนี่วะค่ะ เรากระเด็นมาได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆมาแต่งต่อกัน ว่าแล้วนะมาเจอคู่รักกันแล้วนั้น โอเคค่ะอ้าวอะไรเฉย เฮ้ย โอเคแต่งกลับมาเดิมแล้วนะคะ จะบอกว่าหน้านี้คือหน้า โอเคค่ะเพื่อนจะบอกว่า พันอยากได้หน้าที่มันรวมกับหน้าบัสนะมาจะใส่คู่กับกระโปรงนี้ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ยังได้อยู่นะ กระโปรง เนี่ยกระโปรงนี้ได้ป่ะ อุ้ยก็ดีนะนี่ ลาลาลา ก็จะบอกว่าก็น่ารักอยู่นะ เราก็ลองหากระโปรงที่มัน แบบเมื่อกี้ดีกว่านะ เฮ้ยรู้แต่ละชุดดิเพื่อนๆเยี่ยมมาก อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะอ๋อก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะ โอ้ยเสื้อเชิ้ต อันนี้ดูง่ายอันนี้ดูง่ายอันนี้ดูง่าย โอเค บันทึกดีกว่าบันทึกเก็บเอาไว้เนี่ยก็กดอย่างเงี้ยนี่นะคะมันก็จะขึ้นว่าเราจะลอดไว้โอเคค่ะต่อไปนี่นะ เรามาเริ่มทำภารกิจในการแต่งเป็นผู้ชายกันรูปร่างของผู้ชายเนี่ยนะเขาใช้ตัวนี้ใช่ไหมปกติ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพันใช้รูปร่างผู้ชายให้เป็นรูปร่างนี้แล้วกันนะเป็นรูปร่างของผู้หญิงแล้วกันนะ ไม่เป็นการไม่นี่นะโอเคก็จะบอกว่า ฉันจะลองแต่งเป็นผู้ชายดูนะอ้าวเสียงใครรุนแรงอ่ะ โคตรดัง โอเคนะเพื่อนๆจะบอกว่า ไม่ใช่เอากระโปรงออก โอเคนะเพื่อนๆจะบอกว่าชุดผู้ชายที่วันนี้จะใส่ ก็คือชุดนี้ได้ไหม ได้ไหมเพื่อนๆ คิดก่อนนะนี่ขอดูก่อนนะคะว่ามันมีเสื้อผู้ชายที่ดีกว่านี้ไหม มันก็มีเสื้อผู้หญิงน่ารักน่ารักเพียบเลยนะ แต่ว่าเฮ้ยอันนี้แม่แปลกๆนะเหมือนมันเคยใส่ อ๋อ อันนี้ จะบอกว่า ไม่เราใส่เสื้อนี้ดีไหมเพื่อนๆนางก็น่ารักอยู่นะ เป็นเสื้อผู้ชายนะ ได้เลยก็ได้ โอเคค่ะ ตัวส่วนของกางเกงเนี่ยนะ พันแนะนำว่า มันใช้ผู้ชายใช่ป่ะ ก็ใส่กางเกงตัวนี้แล้วกันนะ โอเคค่ะ ส่วนนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้แปลงเป็นตัวนี้แล้วกันนะ โอเคค่ะ ผมนี่นะ ให้หาผมเป็นชายใช่ป่ะ แล้วก็หาเลยนะคะ นี่เจอแล้วแป๊บเดียวเจอเลย ผมผู้ชายนะ กระโปรงอันนี้ออกไป อันนี้ออกไป รองเท้า จะบอกว่า เหมือนนะเพื่อนๆ ใส่เสื้อดำลงไปนะ ก็กางเกงดำอะนะ กางเกงที่เป็นกางเกงดำอะใส่เข้าไปก่อนนะ เออจะบอกว่า รูปร่างนี้น่าไม่น่าจะเหมาะนะ ขอลองรูปร่างนี้สิ เออก็ดีอยู่นะเพื่อนก็จะบอกว่า ก็ดีอยู่นะ ปึ๊บอันนี้ โอ้ยปกติเขาใช้รูปร่างนี้กันใช่ไหม ก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาใช้รูปร่างอะไรนะ งั้น คือใช้รูปร่างอะไรดีเนี่ยรูปร่างนี้แล้วกันนะ ก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปแต่งกางเกงกันนะกางเกงว่าน่าจะ มาเป็นกางเกงที่แบบหลุดหลุดหลุดยังไงอันนี้นะ โอเค นะเพื่อนๆ โอ้โห กางเกงนี้น่าจะดีนะ อันนี้เป็นกางเกงผู้ชายไหมเนี่ย ก็น่าจะใช้ได้นะ อุ้ยถ้าใช้รวมกับอันนี้นี่น่าจะถูกใจเลย มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนรองเท้านี่นะใช้เป็นรองเท้าผู้ชายได้ เลยค่ะ มันมีรองเท้าขน ไม่ใช่นะ มันมีรองเท้าขนเนี่ยเห็นไหม โอเคได้แล้ว น่าจะเป็น แต่ว่าหน้าเนี้ยมันไม่ใช่นะ เราจะหาหน้าได้ตรงนี้เลยนะคะ หน้าชาย เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องใช้หน้าชาย จะบอกว่าหน้านี้ได้ไหมอ่ะ ก็ดูเหมือนกับเคยใส่นะ เคยใส่หน้านี้อยู่นะ โอเคค่ะเพื่อนจะบอกว่าผมชายนี่พอได้นะ ก็ไม่รู้นะ ก็ถ้าใส่แบบเนี้ย เอ๊ะเมื่อกี้เห็นผมฟ้า เราพันเนี่ยค่ะชอบสีฟ้าก็เลยอยากได้ผมฟ้าดูนะเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้นี่ไงเจอแล้ว ชอบอ่ะมีหูกระต่ายด้วย หมวกกระต่ายไม่ใช่หูกระต่าย นี่ค่ะเพื่อนๆมันแต่งได้แล้วนะผู้ชายนะ ส่วนท่า ท่าของผู้ชาย จะบอกว่ามันชอบใช้ท่าอะไรดี เอ๊ะ โอเคค่ะเพื่อนจะบอกว่า ก็ดีนะเพื่อนๆเดี๋ยว จะสแลปไว้แล้วกันนะปึ๊บปึ๊บมาได้แล้วค่ะ แต่ว่าชอบในส่วนของอะไรมากนะ เราแต่งแล้วเนี่ยก็น่าจะน่ารักนะ โอเคค่ะส่วนของกางเกงนะ ถ้ามันใช้ลองใช้ผู้หญิงอันนี้ดูก็ค่อนข้างที่จะได้เลยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะพันก็ได้มารีวิวการแต่งตัวใช่ไหมก็จะบอกว่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวขอลองใส่ดูซิอ๋อจะบอกว่ากางเกงก็ไม่หาได้นะขอดูซิ ฮะ เฮ้ยถุงเท้านี้น่ารักอะเอามาใช้หน่อยดีเลยนะเพื่อนๆจะบอกว่าถ้าเกิดใครเรามาเล่นแบบ Brookhaven เนี่ยนะ ก็น่าที่จะชอบกันนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ อันนี้จะเป็นปี 2025 นะนี่ดู เหมือนไม่เหมือนเดิมตรงการแต่งตัวนะ มันจะเพิ่มเข้ามาแบบว่าไม่ต้องใส่รหัสก็ได้นะ ที่มันชอบก็คือหูกระต่าย ผู้ชายผู้หญิงมักจะใส่เสื้อผู้แบบหูกระต่ายกันใช่ไหมคะ ก็งั้นฉันก็หาดูหลายครั้งแล้วก็ไม่เจอนะ แล้วบอกว่า คลิปนี้นะ ฉันจะลองมาเล่นตรงนี้นะ ตรงนี้มีงาน มาเปิดอยู่นะ ก็ไปด้านบน งาน โอ้โห ขอมาเต้นกันนะ มันก็มีท่าทางคือนะ เต้นเลย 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 บอกว่าการเต้นนี่คือแบบดีมากนะเพื่อนๆ ถ้าแบบเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ลองเข้ามาใน Brookhaven กันอีกครั้งหนึ่งก็จะได้แต่งชุดที่มันน่ารักน่ารักใช่ไหม จะบอกว่ามันก็น่ารักอยู่นะ แต่ด้านหลังมันจะไม่มีกันอะไรสีแดงๆอยู่นั่นน่ะ นี่ก็นั่งใช่นะเนี่ย นั่งเลย นี่คือแล้วนะคะ ปิดก็ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดตรงนี้ปิดอะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เออ ทำไมมันปิด เฮ้ย มันเริ่มมันไม่ดีแล้วนะ ไปดีกว่า ไปไปไป จะบอกว่านั้นเนี่ยนะ เรามาสร้างอพาร์ตเมนต์กันดูก่อนนะ ไปขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์กัน มันจะไปชั้นด้านบนนะ แต่ว่ามันไม่มีคนเลยอะ ได้ไหม นี่อพาร์ตเมนต์อะไรอะขอลองใส่สิ อพาร์ตเมนต์ที่น่ารักที่สุดใช่ไหม เห็นดูแล้วเนี่ย ขอดูหน่อยนะ โอ้ย โอ้ย ดีอยู่นะเนี่ย ดีอยู่นะ แต่ก็ไม่เอาค่ะ เพราะว่าพันนี่นะ ก็จะไปสร้างบ้านใกล้ๆเพื่อนกันนะ ก็อยากรู้เลยนะว่าเราจะสร้างบ้านได้ใกล้ๆเพื่อนแค่ไหน บ้าน 58 หา บอกไม่ได้ค่ะ อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไร อันนี้ที่มันอยู่ตรงนี้แล้วคลิกอะ อ๋อ คลิกไม่ได้อะ อะไรอะ นี่ดูด้านหลังสิ อ๋อ ไปดูป้ายเลย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ปลาฉลามเหรอ น่ารักอะ ดูดิ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย น่ารักจัง แป๊บนะ เขาก็มาดูป้ายตรงนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวพันจะลงไปบ้านนี้กันนะ เอา ปลาฉลาม <laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่มีที่แล้ว มาแต่งกันได้ ไปไปไป แมว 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 ยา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  โอเคพันเมื่อกี้พันไปสร้างอพาร์ตเมนต์ตรงนั้นมานะก็นั่นแหละ นะก็เป็น VIP ไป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  แมว จะบอกว่าพันเนี่ยนะจะลองไปแกล้งเพื่อนกันนะแล้วก็ใช้ รถที่เหมาะที่สุดนั่นก็คือรถนี้ที่ไปแกล้งผู้หญิงสาวกันไป ปรับมันเย็นได้70ใช่ไหมไป แมว โอ้โห เราเลย
งำงำงำ
ปึ๊บ ไปเป็นคนนี้กันนะ ก็นั่งมาแล้วอ่ะคนนี้น่าจะยืนนิ่งเฉยแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้ว เขาจะออกไหมเนี่ยหรือว่าเขายืนนิ่งเขานิ่งมากเลยนะเพื่อนๆไม่ทำเลย เอามาแกล้งคนนี้ไหมเข้ายังไงอ่ะเข้ายังไงก่อน อันนี้มีที่เข้าไหมอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้นะโอเคเขาออกไปแล้วนะแต่เขาก็ยืนนิ่งเหมือนเดิมอ่ะดู ไม่ได้แต่งตัวสะพายอะไรเนี่ย ไม่รู้ด้านหน้า เราเข้าไปกันเลยนะคะ ปึ้มอ้าวก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ งั้นเอาคนนี้ไปแล้วกันนะสองสองสามไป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 กับพี่ไหม โอเค ก็เราทำยังไงก็จะไม่โดน ฮะ สนใจเป็นรูปเราไหม รูปเราไหม ได้ก็ได้ก็ได้ จะแบบว่า <laughs> เขาถามมาตรงๆนะตรงๆก็บอกสนใจเป็นลูกเขาไหม เราก็เลยลองตอบไปว่าได้นะ แล้วเขาก็ใครส่งกระเป๋าเพื่อนกันนะอ๋อคนนี้อ่ะ งั้นเราก็บอกว่าอ๋อเขาส่งกระเป๋าเป็นเพื่อน โอเคแอดก็ได้ ปกติไม่ชอบแอดใครนะ โอเคเอาไงอ่ะเพื่อนว่าไง เขาอุ้มเราแล้วเขาอุ้มเราแล้ว เขาพาเราไปไหนอ่ะไปตั้งหน้าบ้านใช่ไหมเธอ ฮะ เขาเป็นแม่เหรอ เดี๋ยวไม่ พาไป สนาม อันนี้เหรอสนาม เพื่อนฉันว่านี่ไม่ใช่สนาม เป็นบ้านเขาเหรอ เออ นี่มันบ้านคุณฉลามนี่ อ่ะ งานก็โดนเบนหรอก ทุกคน หืม จะอุ้มใครอ่ะ แล้วเขาก็ให้เราเป็นเพื่อนร่วมห้อง ขอบใจมากนะฉลาม
อืมก็เลยน้ำหมูเอานะ
เอาให้
ขาดเลย
อันนี้แบบค่ะ
มองนั้นน่ะยุงขาดเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ อืมอะไรเนี่ย นี่เป็นเพื่อนกันเหรอ เออ อะไรเพื่อนๆ สลา แม่ สาวคนนี้คือใครอ่ะ เออเพื่อนๆบอกว่าเขามาสร้างโต๊ะในตรงนี้เนี่ย สวัสดีครับ อืม หืม จะบอกว่าเขาก็ทำการออกกับเขาไปแล้วมั้ง หวังว่าเมื่อนี้นะคะ แต่ไปแล้วก็เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย